สบายดีสวัสดีทุกคนคลิปนี้ก็มา พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมพี่น้องนะ ท่าเรือวัดอรุณนะครับผมเบิ่งที่พี่น้อง นักท่องเที่ยว มารอเรือเต็มกันเลยทุกคนน่าจะ ขึ้นเรือ30 บาทนะครับนี่ ตอนนี้เรือก็มาแล้วนะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยทุกคน ว่าไงพี่น้องล่าสุดนะ มา2ลำเลย อะไรจะขนาดนี้ทุกคนนนลำนั่นก็ไปคนนั้นแหละ นักท่องเที่ยวมาเยอะจริงๆนะครับตอนนี้เป็นเวลาช่วง 5 โมงนะครับผมนะ5 โมงเย็น นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ นะ ท่าเรือวัดอรุณนะครับผมนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะจริงๆนะครับ ช่วงเวลา5 โมงนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ศูนย์บ้าน่าจะโอเคแล้วครับผมเพราะว่า แดดไม่ค่อยร้อนนะครับ มาเยอะมากครับ
ไม่ได้กินแล้วนะ พวกเปิดกินไปแล้ว
ดูพี่น้องนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติพี่น้องเยอะจริงๆ ครับผม โอ้โหลงมาเกือบจะหมด นี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นเรือนะครับก็ต่อแถวกันยาวเหยียดเลย เรือนี้เป็นเรือราคา ค่าโดยสาร30 บาทนะครับผมนะ30 บาท มากันเยอะจริงๆนะครับ เอาเรือไปแล้ว คิดว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาจะขึ้นเรือ30 บาทไม่ใช่นะครับไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นลำไหนน่าจะเป็นเรือ16 บาทไหมเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าเป็นเรืออะไรนะครับ นี่นะครับ ทางเข้าประตูนะครับผม สำหรับชาวไทยชาวต่างชาติก็เข้าทางนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่ จุดนี้นะครับ และบริเวณนี้ก็จะเป็นจุด จำหน่ายตั๋วนะครับตั๋วโดยสาร30 บาท16 บาทก็มา ซื้ออยู่ตรงนี้นะครับผม พี่น้อง เตือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่วัดอรุณนะครับ คาเฟ่วัดอรุณ บรรยากาศวัดอรุณนะครับคนเยอะจริงๆนี่นะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ลงเรือแล้วนะครับผม นะ ยาวเหยียดเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาลงเรือประเภทไหนนะครับเดินไปดูก่อน เป็นเรือ16 บาทหรือเปล่าหรือว่าเรือแบบไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เขาไม่ได้ขึ้นเรือ30 บาทที่มาเทียบท่า ไม่แน่ใจทุกคน เพราะว่ายังไม่เห็นเรือมาเลย น่าจะเป็นเรือ30 บาทนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้นี่ทำไมเขาไม่เอา ผู้โดยสารไปนะหรือว่า คนเต็มหรือเปล่า คนเต็มเรือหรือเปล่านะ น่าจะเป็นเรือลำนั้นทุกคนมาแล้ว มาแล้วนะครับเรือ30 บาท
ยุ้ยมานี่ขอ30
มาแล้วเรือก็มาจากท่าเรือพระอาทิตย์นะครับผมนะ มุ่งหน้าไปเอเชียทิก เมื่อกี้นี่เรือเขาก็ผ่านไปอยู่นะทุกคนแต่ว่าเขาไม่รับผู้โดยสารเพราะว่าน่าจะเรือน่าจะเต็มนะทุกคนนะ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปแล้วหรือว่าเรือคนละสายกันหรือเปล่านะ มากันเยอะจริงๆนะครับผม มาทุกคนเรามาดู บริเวณหน้าพระปรางนะครับผมนะหลังจากที่นักท่องเที่ยว ขึ้นมาข้างบนแล้ว เป็นอย่างไรนะครับผมนะศูนย์ก็จะเดินอยู่แค่ตรงด้านนอกนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนด้านใน ศูนย์ไปอัปเดตบรรยากาศแล้ว ตอนนี้อัปเดตบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมนะ ด้านนอกนะเป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวที่เขาไปถ่ายรูปแล้วเขาก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ลานหญ้าตรงนี้ มาทุกคนมาดูตรงนี้กันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงหนึ่งที่เป็นจุดเช็คอินเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะได้วิวของ พระปรางวัดอรุณนะครับ ได้สวยเลย โอ้โห ทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับโดยเฉพาะชาวจีนนะครับผม เดี๋ยวสองสาวนะคนนะสองสาวชาวจีน สวยมาก ไปเดี๋ยวขึ้นไปมุมนี้แหละทุกคนนะมุมนี้คือ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆนะครับ แต่ละคนก็จะมาใส่ชุดไทยนะครับผมนะใส่ชุดไทยกันเยอะจริงๆ ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปนะมุมนี้ก็คือมุมที่แบบสวยนะดู โอ้โหมุมนี้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลยทุกคน โอ้โหอะไรจะขนาดนี้มาเยอะมากครับ มีแต่คนสวยๆเลย มีแต่คนสวยๆนะครับ มาเยอะจริงๆครับ มาเต็มครับ มีแต่ชุดไทยล้วนๆนะครับผมเบิ่งเอาพี่น้อง ปาติโท บ่อยากเชื่อเลยว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวหลายกันขนาดนี้พี่น้องเพราะว่า นี่ก็คือหน้าฝนเนี่ยนะครับหน้าฝนแล้ว ข้างบนทุกคนนะ ข้างบนก็นักท่องเที่ยวเยอะนะครับผมใส่แต่ชุดไทยกันทั้งนั้นเลย อื้อหือ ชุดไทยนี่ปังมากครับ ชุดไทยปังจริงๆ
你刚才是用你手机拍的？
เดี๋ยวกลับมาทางนี้ก่อน ทางนี้จะเป็นทางเข้าทางออกอีกทางพังหนึ่งนะครับผมนะ ด้านหลังนู้นก็จะมีร้านเช่าชุดไทยนะครับผมนะ เยอะมากครับ ปังจริงๆ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซุนกาไหลพาพี่น้องทุกท่านมาอัปเดตภาพบรรยากาศอยู่ที่ วัดอรุณนะครับผมนะตอนนี้ศูนย์ก็ยืนอยู่ที่ พระปรางวัดอรุณนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะจริงๆนะครับบางในพี่น้องมาใส่ชุดไทยกันหลากหลายสีสันนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ ถ้านักท่องเที่ยวได้มาแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะมาคือมาถ่าย รูปนะครับผม ที่ใส่ชุดไทยนะครับผมชุดไทยนี่ก็เป็นชุดที่โด่งดังไปไกลทั่วโลกนะครับผมนะ เยอะจริงๆนะครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ